วันนี้ วันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับ ก็ เดินทางมาจากจังหวัดนครนายก เพื่อที่จะมา ดูข้าวสำรวจข้าว ก่อนที่จะเกี่ยวในภาคบ่ายวันนี้ซึ่งนัดรถเกี่ยวไว้นะครับ หว่านวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 พฤษภาคม 2563 แล้วก็วันนี้วันที่ 4 ตุลาก็ 5 เดือน 6 เดือนนะครับ 6 เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา นะครับ ครบ 5 เดือนเต็มเข้าเดือนที่ 6 นะครับ เข้าเดือนที่ 6 พอดี นะครับ ก็ พักเช้าก็ออกมาสำรวจดูว่า ข้าวจะเป็นอย่างไร แล้วก็นาก็ห่างจากบ้านประมาณสัก300 เมตรกว่าๆนะครับ300 เมตรกว่าๆ300 เมตรกว่าๆเพื่อจะมาถึง นะครับ ก็ให้มั่นใจนะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ไกลไม่มีเวลานะครับ ก็รอฟังข่าวจากญาติอย่างเดียวว่า ข้าวจะเป็นอย่างไรนะครับ ได้ยินข่าวว่าสุกแล้วนะครับ ก็ ต้องมาสำรวจดูนะครับแต่วันนี้ยังไงก็ต้องเกี่ยวเพราะว่า
ที่ 4 เดือนตุลาคม
ได้นัดรถไว้แล้วนะครับ ก็สำรวจมาเก็บข้อมูลในภาคเช้านะครับ
2563
เก็บสำรวจข้อมูลในภาคเช้าว่าข้าวที่ทำเนี่ย
วันนี้ รถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าว
ปีนี้นะครับ ก็ ทำกับมือนะครับ
ช่วงเช้ามาสำรวจข้าวดูว่า
มีจ้างบ้างบางส่วนนะครับ
ข้าวที่เราทำ
เนื่องจากว่าไม่สามารถดำเนินการเองได้นะครับ เช่นไถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นา ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
ไถกบ นะครับ แล้วก็จ้างหว่านนะครับ
เป็นอย่างไรนะครับ
เนื่องจากไม่มีเวลา
ทีนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยแม้แต่น้อยนะครับ
ก็มาสำรวจข้อมูลดูข้าวว่าที่เราทำเนี่ยตั้งใจทำคือทำข้าวปลอดสารพิษนะครับไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
รวงข้าวที่ ก็เป็นที่น่าพอใจ วันนี้จะเกี่ยวประมาณ1 ไร่นะครับ จากทั้งหมด3ไร่
ในเบื้องต้น ก็ลุ้นๆอยู่ว่าข้าวจะเป็นอย่างไรนะครับถามว่าไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยหรือก็ไม่ใช่ครับ
ประมาณ3 แปลงนะ นี้
ก็
แปลงนี้แปลงที่โน้น
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ซึ่งปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็เป็นปุ๋ย
2 แล้วก็แปลงที่3ทางโน้น
ที่ไม่เจือปนด้วยสารเคมีนะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดที่
ข้าวก็น่าจะสุกพอดี ก็จะมาสำรวจ
เคยจำหน่ายเมื่อก่อนนะครับ เคยนำมาจำหน่ายด้วยตนเองนะครับ
รวงข้าวว่า
แล้วก็
ยาวแค่ไหนแล้วก็
พิสูจน์แล้วว่า มันใช้ได้นะครับ
ในหนึ่งรวงข้าว
เป็นที่พอใจก็เลย
จะมีกี่เมล็ดนะครับ
พอเลิกขายแล้วก็ยังเอามาใช้บริการในปีนี้นะครับมีการไถแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ
เพื่อเป็นข้อมูล ในการทำนา ต่อไปนะครับ
หว่านปุ๋ยแล้วก็หว่านข้าวแล้วก็ ปั่นนะครับ ปั่นครบพอดีนะครับ ก็
เอ
มานับรวงข้าวตอนเช้านะครับ เป็นข้อมูลดูว่า
อย่างสำรวจเบิ่งพัด มางอกนี่เขียวๆอยู่ซั่นดอก
ในข้าว
บ่
ที่เราทำเนี่ย นะครับ แตกต่างจาก ข้างๆแปลงนาของเราอย่างไรนะครับ เพื่อนๆชาวบ้านที่ทำด้วยกันนะครับ ของเขาก็จะใส่เคมีนะครับ ข้าวเขาก็จะเขียวมากนะครับ ในขณะที่เขียวนี่คือเขียวจริงๆ เขียวหัวเป็ด เขียวปีเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนข้าวที่ผมทำนี่ก็ ไม่ได้เขียวอย่างนั้นครับเป็นเขียวใบตองอ่อนนะครับ ก็คอยฟังข่าวอยู่ตลอดเวลาว่าญาติเขาส่งข่าวมาว่า ข้าวเหลืองบ้างนะครับข้าวไม่เขียวบนเขาบ้างครับ ขอให้ใส่ปุ๋ยบ้างนะครับก็ตั้งใจคุยกับแฟนไว้แล้วว่าเราต้องทำใจถ้าหากว่าตั้งใจที่จะทำนาอินทรีย์ในปีนี้นะครับ คือตั้งใจไม่ทำเพื่อขายนะครับทำเพื่อบริโภคนะครับคือทำเพื่อทานเองนะครับ ข้าวจะขึ้นจะลงจะแพงจะถูกยังไงเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับมีข้าวกิน ประมาณนั้นนะครับก็ทำการวัดรวงข้าวนะครับนี่วัดรวงข้าวได้ประมาณ10นิ้ว ในรวงข้าวประมาณ10นิ้ว นะครับยังไม่ได้นับเมล็ดดูนะครับก็เดี๋ยวจะ หักรวงแล้วก็เอาไปนับอยู่ที่บ้านนะครับมานับตรงนี้อาจจะไม่สะดวกนะครับแต่ในเบื้องต้นนี่ก็ นับแล้วก็ รวงข้าวเนี่ยที่ยาวๆเนี่ยยาว10นิ้วนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ12ช่อนะครับแต่ละช่อก็จะมีประมาณ20เมล็ดนะครับ20เมล็ดโดยประมาณนะครับโดยประมาณ นะครับ การนับดูคร่าวๆประมาณนั้นยังไม่ได้หักไปนับนะครับก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆก็จะหักไปนับนะครับ นี่ก็สำรวจดูว่า น้ำหนักดีไหมนะครับก็เท่าที่จะจับดูนะครับหรือถ้าไม่จับดูก็ดูรวงข้าวนะครับถ้าบอกว่าข้าวมีน้ำหนักคือรวงข้าวมันจะโน้ม นะครับแต่ว่าต้นข้าวที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับผมตัด2ครั้งนะครับในปีนี้ตัด2ครั้งนะครับครั้งแรกก็ ตัด ตามห้วงระยะเวลาที่คิดว่า เราสะดวกกลับบ้านนะครับกลับบ้านก็ไม่สะดวกนะมันเนื่องจากอยู่ไกลนะครับก็ไปตัด สะดวกเมื่อไหร่กลับก็ไปตัดเมื่อนั้นนะครับพอรอบ2ก็ไปตัดอีกรอบนึงเห็นหญ้ามันขึ้นอีกก็เลยไปตัดอีกรอบนึงนะครับ นี่ก็มาเก็บข้อมูลอีกซ้ำเพื่อความแน่นอนนะครับ จากนั้นก็นำรถมาเตรียมที่จะ บรรจุรองรับข้าวที่จะเกี่ยวในภาคบ่ายนะครับอันนี้ก็นัดไว้บ่ายโมงนะครับแต่ว่ารถ เกี่ยวข้าวติดนะครับไปที่ไหนก็ติดคำว่าติดคือไม่ได้ติดลมนะครับ ติดเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับบอกลงให้หน่อยลงให้หน่อยมาถึงตรงนั้นก็ จะเป็นเจ้ากลายเป็น2เจ้า3เจ้านะครับก็กลายเป็นว่า จากนัดไว้บ่ายโมงนะครับกลายเป็นบ่าย3 โมงก็มาพอดีนะครับบ่าย3 โมงครึ่งครึ่งนะครับหน่อยมาก็ลงเลยนะครับไม่ต้องดูลู่ดูทางเพราะว่าคนในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ รถเกี่ยวข้าวคันนี้ก็เป็นรถคันแรกของหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ เป็นเจ้าแรกเหมือนกันของวันนี้นะครับของหมู่บ้านนี้ด้วยที่ลงเกี่ยวข้าวที่นาของผมนะครับ เป็นเจ้าแรกนะครับเป็นลูกค้ารายแรกของหมู่บ้านนี้ก็ว่าได้นะครับลงเกี่ยวข้าวนะครับ เนื่องจากว่าผมก็หว่านก่อนเพื่อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันที่4 พฤษภานะครับ ก็มีน้ำบ้างนะครับมีน้ำบ้างแต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคในการลงนาไม่หล่มนะครับ นาไม่หล่ม ลงก็ลงไปเกี่ยวข้าวได้สะดวกนะครับช่วงนั้นแรกก็อาจจะเหยียบลงไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็ยอมเสียไปนะครับ ยอมเสียไป แล้วก็ เฒ่าแก่นะครับคุณพี่ที่เป็นเจ้าของรถนี่ก็ ซื้อรถมาให้ลูกชายขับแต่ว่าลูกชายยังขับไม่ได้ก็จ้างคนขับนะครับ นี่ก็จ้างครับก็เพิ่งได้เจอกันครั้งแรกนะครับเราเป็นเขยต่างบ้านนะครับได้อยู่ นะครับก็สอบถามนะครับก็เอาลูกมาออกงานด้วยนะครับ ตัวอ้วนๆเนี่ยนะ น้องตัวอ้วนๆเนี่ยนะครับสมบูรณ์หน่อยนะครับ ก็ส่วนคนขับรถนี่ขับเป็นอาชีพเลยนะครับ นาแปลงแรกจบเรียบร้อยนะครับแปลงหนึ่งแปลงสองนะครับก็จะไปลงแปลงสุดท้ายแปลงที่สามนะครับ แปลงที่สามนี่เดี๋ยว ดูไปก็จะเห็นว่าแทบจะไม่มีข้าวนะครับมองไป จะเป็นหญ้าซะส่วนใหญ่นะครับ ผมทำทีแรกผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะได้ข้าวในนาแปลงนี้นะครับเพราะว่าหญ้าขึ้นเยอะมาก ถึงแม้จะตัดหญ้าไปสองครั้งนะครับตัดข้าวไปสองครั้งเนี่ยผมก็ลุ้นอยู่ว่าข้าวจะงอกงามไหมนะครับจะงอกงามไหมแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ลงไปดูก่อนที่จะมาเก็บเกี่ยวพักบ่ายนะครับ ไปแหวกหญ้าดู กลายเป็นว่านาข้าวแปลงนี้ค่อนข้างจะงามนะครับ
มันบ่มีน้ำมา
มองไม่เห็นต้นข้าวมองไม่เห็นรวงข้าวแต่ว่าพอไปจับรวงข้าวแล้วไปนับเม็ดข้าวนี่ค่อนข้างจะหนานะครับ
นะหญ้าขึ้น
รวงข้าวนี่หนาแล้วก็หนักอุดมสมบูรณ์มากทีเดียวนะครับ
ดีอย่างหนึงนะในมองในแง่บวก
ถ้าจะมองในแง่บวกนะครับไม่มองในแง่ลบ
ดีก็คือ อุ้มเข้าไป
มองในแง่บวกก็คือนาที่มีหญ้าขึ้นอย่างนี้ก็ดีคือข้าวไม่ล้มนะครับทำให้เก็บเกี่ยวง่ายนะครับ เก็บเกี่ยวง่ายแล้วข้าวก็ค่อนข้างจะไม่ได้โตพอสมควรแล้วก็มีน้ำหนักนะครับนี่มองไปไม่เห็นข้าวเลยนะครับเนี่ยถ้าจะมองไปก็ไม่เห็นข้าว มีแต่หญ้านะครับแต่ถ้าแหวกหญ้าเข้าไปก็จะเห็นต้นข้าวแล้วก็มีรวงข้าวค่อนข้างจะ หนักนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากนะครับ นาแปลงนี้ก็อยู่ติดถนนนะครับเป็นนาที่ดอนไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่เลยดูแห้งแล้งหญ้าก็เลยขึ้นเยอะนะครับ เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับก็นำรถมาเตรียมรองรับข้าว มารองรับข้าวที่จะเอาไปตากที่บ้านนะครับ ก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหมนะครับ หนึ่งอุ้มนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับหนึ่งอุ้มรถเนี่ยนะครับอุ้มรถเกี่ยวนี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ลุ้นอยู่ว่า นาที่ทำปีเนี้ยจากมันแล้งด้วยนะครับแล้วก็จากการทำนาไม่ใช่มืออาชีพด้วยครับทำนาปีแรกนะครับ แล้วก็ทำนาอินทรีย์ ก็ถูกทักท้วงว่าปีนี้คงไม่ได้ข้าวแน่นอนนะครับจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาบอกว่าทำนาไม่ใส่ปุ๋ยมันไม่ได้กินข้าวหรอกอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ทำใจแล้วก็คุยกับแฟนแล้วนะครับว่า ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับเราลดต้นทุนในการผลิต นะครับ เห็นปัญหาของการทำนาของชาวนาตลอดนะครับ ทำนามาไม่รู้กี่ปีนะครับ ปู่ย่าตาทวดมาเมื่อก่อนทำนาไม่เป็นหนี้แต่ทำไมปัจจุบันนี้ทำนาเป็นหนี้ เหตุผลต้นเหตุสำคัญจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็มาจากต้นทุนการผลิตค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกในการทำนาในแนวคิดของผมก็คือทำนาแบบลดต้นทุนนะครับผลผลิตค่อยว่ากันทีหลังลดต้นทุนก่อนนะครับ ก็ได้ตามนี้ครับ ค่อนข้างจะเกือบเต็มกระบะปิกอัพ4ประตูนี้นะครับปิกอัพ4ประตูนี้เกือบเต็มกระบะ มองด้วยตาเปล่าก็ประมาณ 12-13 นะครับเพราะว่าข้าวเปียกนะครับมันเป็นข้าวยังสดอยู่ ยังมีความชื้นอยู่มากก็น่าจะประมาณ 12-13 กระสอบนะครับแต่ถ้าไปตากแห้งแล้วก็จะลดลงไปนะครับประมาณ2กระสอบหรือ3กระสอบประมาณนี้นะครับนี่มองด้วยตาเปล่านะครับ น้องเขาบอกว่าได้ประมาณสัก
ตรงนี้ก็ทำนาปีแรก
เกือบ 15กระสอบแต่เรามองก็อาจจะไม่ถึงนะครับ
ออกคันแรก
เรามองอาจจะไม่ถึงก็มองน้อยไว้ก่อนเพราะเราไม่เคยทำนานะครับ
วันนี้กี่ไร่
ก็
วันนี้กี่
นำไ <coughs>
วันนี้กี่ไร่ วันนี้กี่ไร่
ปดูนะครับนำไปวาง
แล้ว
เก็บเกี่ยวดูนะครับเก็บเกี่ยวเสร็จก็จ่ายครับ
แป๊บเดียว
ไร่หนึ่ง600 บาทนะครับ1ไร่600 บาท
ไป
เป็นเจ้าแรกของหมู่บ้านนะครับ เป็นเจ้าแรกของหมู่บ้านบ้านโพนงามโคกนะครับอำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครนะครับ คุณพี่บอกเป็นเจ้าแรกนะครับ ประเดิมวันนี้รายแรกนะครับก็ แล้วก็เป็นรถคันแรกของหมู่บ้านด้วยนะครับแล้วก็ต่อจากนี้ก็มีคิวต่อไปเรื่อยๆนะครับต่อจากนี้ก็คงไม่หยุดแล้วนะครับยกเว้นฝนตกนะครับ จ่ายเรียบร้อยนะครับหนึ่งไร่ครึ่งนะครับ1ไร่ครึ่งเขาตีไป1ไร่ครึ่งจริงๆก็ประมาณไร่นี่แหละนะครับเพราะว่า อีกแปลงหนึ่งไม่ได้เกี่ยวนะครับอีกแปลงหนึ่งก็เสียนะครับแต่พื้นที่จริงๆก็ประมาณไร่ครึ่งตามที่ว่านะครับแต่ว่านาเสียไปแปลงหนึ่ง ยังไม่ได้เกี่ยวแปลงหนึ่งเพราะว่าหว่านที่หลังรอบสองนะครับ ตอนนี้รอบสองก็ ซื้อตะข่ายมานะครับเอาไปจากบ้านเตรียมตัวเพื่อจะไปตากข้าวโดยเฉพาะนะครับมากน้อยไม่รู้แต่ว่าเตรียมไปก่อนนะครับ เตรียมตัวไปก่อนก็มีป้าช่วยนะครับป้ายาช่วย ก็ตากที่โรงรถข้างบ้านนะครับเพื่อความสะดวกในการเก็บ เนื่องจากว่า ในช่วงที่เกี่ยวข้าวเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกแรงมากนะครับก็คิดว่าจะไม่ได้เกี่ยวด้วยซ้ำไปเพราะว่า รถเขาบอกแล้วถ้าฝนตกไม่ได้เกี่ยวนะครับลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวรถเกี่ยวสำลักข้าวเปียกนะครับ เปียกเดี๋ยวเครื่องเขาจะเสียนะครับ เอาเป็นว่าในเบื้องต้นที่ ไปเกี่ยวข้าวเมื่อเช้าแล้วก็ไปดูรวงข้าวแล้วก็จับรวงข้าวดูนะครับ ผมคิดเอาเองว่าผมได้กำไรนะครับได้กำไรจากอะไรครับได้กำไรจากการลดต้นทุนนี่แหละครับ ข้าวนี้ราคาตกมากณวันที่เกี่ยววันที่4นี่นะครับ กระสอบหนึ่งก็ ประมาณกิโลละ20โลตีไป20โลเนาะตีไป20โลครับ20โล ก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับได้ไม่กี่ตังค์ แต่ได้คิดเป็นต้นทุนที่ผมทำนาลดต้นทุนนะครับจากค่าปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับ นี่ก็ผมถือว่าได้กำไร จากปริมาณหรือปริมาตรข้าวที่อยู่ท้ายรถกระบะ ปิกอัพ4ประตูของผมตอนนี้นะครับถือว่าได้กำไรเพราะว่านานี่ยังเก็บเกี่ยวไม่หมดนะครับ นี่แค่ ไร่หนึ่งตีไป1ไร่ทุ่นๆแล้วกันนะครับไม่ถึงไร่ครึ่ง นะครับไม่ถึงไร่ครึ่ง ตีเป็นว่า แปลงนาที่เกี่ยวนะครับ แปลงนาที่เกี่ยวนี่ประมาณ1ไร่นะครับ1ไร่ แล้วก็ข้าวที่ได้ก็ประมาณนี้ ไม่รู้ว่ามากหรือน้อย เพราะว่าเราไม่เคยทำนานะครับ แต่ ประเมินเอาจากความรู้สึก จากสิ่งที่เห็นเนี่ย ถือว่าได้กำไรแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าไปซื้อนี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับ ถ้าซื้อข้าวในท้ายรถกระบะเนี่ย ซื้อมาตากแล้วมา สีมาหุงเนี่ยก็จะหลายตังค์อยู่นะครับ แต่ถ้าทำเองนี่โอ้ถือว่ากำไรนะครับกำไรเหลือนะครับกำไรเหลือ นะครับไม่ใช่เหลือกำไรนะครับกำไรเหลือเหลือเฟือนะครับ ได้พอสมควร เป็นที่พึงพอใจ นะเป็นที่พึงพอใจเป็นอย่างมาก เพราะว่า จากการลดต้นทุนนี่แหละครับ จากการลดต้นทุนก็จะทำตั้งใจจะทำเป็นต้นแบบ ถ้าประสบผลสำเร็จจริงๆนะครับ เก็บข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วก็ จะให้ข้อมูลกับเพื่อนบ้านว่าทำอย่างไรไม่เป็นหนี้ในการทำนานะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงของการทดลองนะครับ ยังไม่ได้ ประกาศถึงความสำเร็จ นะครับ เพียงแต่ พูดถึงความรู้สึกของตัวเองว่าพึงพอใจนะครับ กับผลงานที่เราทำแล้วก็ ทำตามแนวคิดนะครับ ตั้งแต่ เก็บเกี่ยวที่แรกนะครับ เมื่อ ปี 62 ที่ผ่านมาพอเก็บเกี่ยวเสร็จก็ไถกลบตอซังนะครับ ไถกลบตอซังทันที ปีนี้ก็หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ ในภาคเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เสร็จจากภารกิจในการตากข้าว ก็จะไป ไถกลบ ตอซังนะครับ ที่ยังสดๆอยู่นี่นะครับ เพื่อเป็นปุ๋ยสดนะครับ ไถกลบเป็นปุ๋ยสดเนื่องจากว่ามันยังมีน้ำขังอยู่นะครับ ก็จะทำให้เกิดการ ย่อยสลายได้ง่ายนะครับ นี่ก็จะมี น้องนะครับ มาช่วยนะครับ ช่วยลากลงจากรถเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทางโน้นเรียกผู้ช่วยรอนะฮะ มาช่วยดึงลากลงจากรถแล้วก็จะเคลียร์ ครับ ใช้พื้นที่ข้างบ้านหรือลงรถลงจอดรถนะครับ ในการตากข้าวนะครับ ถูกแดดครึ่งหนึ่งถูกลมครึ่งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ามีสูตรในการตากข้าวเพื่อให้เมล็ดข้าวสวย ไม่รู้จริงเท็จอย่างไรก็จะลองดูนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ ถูกแดดครึ่งหนึ่งถูกลมครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าถูกแดดทั้งหมดนะครับ มากนะครับ เวลาไปสี นะครับ ข้าวมันจะแตกนะครับ มันจะแตก นะแตกง่ายเป็นปลายข้าวเยอะนะครับ แต่ถ้าถูกลมครึ่งหนึ่งถูกแดดครึ่งหนึ่งนะครับ ตากพอดีความร้อนพอดีพอดีเนี่ยครับ จะทำให้เมล็ดข้าวสวยแล้วก็แข็งแรงไม่หักง่ายเวลาสีว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้กินข้าวใหม่นะครับ ปี 63 นี้ จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ แล้วก็จังหวะดีวันนี้ เป็นช่วงวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็มีโอกาส ได้กลับบ้านมาทำในสิ่งที่ ชอบนะครับ ในสิ่งที่ชอบและอยากทำเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของครอบครัวนะครับ เดินทางมาไกลนะครับ ถ้าคิดถึงว่าขับรถมาท
ชื่นใจชื่นใจ
ำนาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ค่าน้ำมันรถ 3,000 บาทนี่ไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับ แต่คิดถึงความสุขที่ได้คืนมานะครับ มันหาไม่ได้นะครับ เรามีเงินล้านหนึ่งบอกว่าไปซื้อความสุขมันคงไม่ได้นะครับแต่ในทุกครั้งที่เรากลับบ้านเราได้อยู่ครอบครัวนะครับ ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ
ปีนี้
อะไรๆที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดนะครับเห็นไหม
สลับข้าวเบา
หญ้าเขียวขจีเสียงนกเสียงอะไรจะเห็นว่าในช่วงที่ไป สำรวจข้าวเมื่อเช้าเนี่ยเสียงนกเขาเสียงนกกระจิบเสียง
เร็วๆเลยลูกรู้เนี่ยมันต้องพิถีพิถันลูก กวาดเร็วๆเลยลูก
นกอะไรต่างๆร้องตามท้องทุ่งนานะครับ
มันต้องพิถีพิถันลูกให้มันถูกแดด
มันได้ธรรมชาติมากนะครับ
เร็วๆเข้าไว
แล้วก็ ทำให้ ดื่มด่ำธรรมชาติจริงๆนะครับ จะเป็น ได้โอโซนอากาศที่เป็นบริสุทธิ์นะครับค่อนข้างจะบริสุทธิ์มากๆนะครับ อันนี้ก็ได้แรงงานจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ลูกสาวก็มาช่วย มาแค่วันเดียวนะครับพรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะครับ วันจันทร์กลับมาวันเดียวกลับมากับพ่อติดรถมานะครับ แล้วก็แบ่งเบาภาระได้นะครับ พยายามสอนให้ลูกว่า ได้รู้จักนะครับ ว่าพ่อเป็นลูกชาวนา นะครับแม้ลูกจะเป็นลูกข้าราชการก็ไม่เป็นไร แต่ให้รู้จักว่ากว่าจะเราจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ย มันได้มาด้วยความยากลำบากจริงๆนะครับ แต่ความยากลำบากนั้นก็คือ เป็นความยากลำบากทางกายนะครับ ที่มันแฝงไว้ด้วยความสุขนะครับ ไม่ใช่ความแร้นแค้นของชีวิต ไม่ใช่การดิ้นรนปากกัดตีนถีบของชีวิตนะครับ แต่เป็นการทำเพื่อมีอยู่มีกินนะครับ ไม่ใช่ทำเพื่อความร่ำรวย ทำเพื่อมีอยู่มีกินนะครับเหลือจากมีอยู่มีกินก็ค่อยว่ากัน อันดับแรกก็เป็นอย่างนี้นะครับ คอนเซ็ปต์ในการทำงานทำด้วยความสุขนะครับ ไม่ได้ทำด้วยความดิ้นรนหรือว่าแร้นแค้นอะไร นะครับ ไม่ทำถามว่าไม่ทำก็มีอยู่มีกินอยู่นะครับ มีเงินเดือนมีอะไร แต่ว่าการทำแบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ คิดแล้วทำมันเป็นไปอย่างที่คิดหรือไม่นะครับ ก็ได้พิสูจน์ในเบื้องต้นว่า วิธีคิดวิธีการทำนาแบบที่เราทำเนี่ย มันอาจจะแตกต่างบางส่วนจากชาวบ้านที่เขาทำกัน เราก็ได้ข้าวอยู่นะครับ อาจจะได้ไม่เยอะเหมือนเขา แต่เมื่อคิดต้นทุนเฉลี่ยแล้ว ถือว่ากำไรนะครับ ถ้าเราได้ข้าว1 ตัน นะครับ เพื่อนบ้านได้ข้าว ตันครึ่งหรือ2 ตันเนี่ย นะครับหักลบกลบหนี้แล้วเรายังเหลือกำไร นะครับ แต่ถ้าคิดต้นทุนถ้าทำแบบ ที่ชาวบ้านเขาทำแล้ว ต้นทุนสูงเพราะว่าเขาใช้เคมีเยอะนะครับ ใส่ปุ๋ยหลายรอบนะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับครั้งแรกก็คือปุ๋ยรองพื้นเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ที่เคยจำหน่ายเคยทำแล้วก็มาจำหน่ายนะครับ เมื่อ 4-5 ปีเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับ 7-8 ปีนั่นแหละประมาณนี้ ครับแล้วก็หยุดจำหน่ายไปหยุดทำไปนะครับแต่นี้ก็มาซื้อปุ๋ยที่ตัวเองเคยจำหน่ายนี่แหละครับ ก็ เอามาทำนะครับ จากนั้นก็ เป็นการให้ปุ๋ยน้ำนะครับ การให้ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำที่ทำขึ้นมาเองบ้างนะครับแล้วก็ ปุ๋ยน้ำที่เรียนรู้จาก YouTube บ้างนะครับปุ๋ยน้ำทำเองก็จะมีพวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ปุ๋ยจุลินทรีย์จาก นมเปรี้ยวบ้างนะครับปุ๋ยจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวบ้างนะครับผสมปนเปกันไป ก็ไม่รู้ว่าปุ๋ยอันไหนดีแต่ว่าทั้งหมดนี้ทำแล้วไม่เกิดผลเสียหายต่อข้าวนะครับ ผลที่ได้ก็เป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับก็หนึ่งกระบะปิกอัพนี้ก็ จากนา1 ไร่นะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ ข้าวนี้นับแล้วนะครับ10 นิ้วนะครับหนึ่งรวงมี10 นิ้วนะครับในหนึ่งรวงมี10 นิ้ว ความยาวของรวงข้าวนะครับมี10 นิ้วแล้วก็หนึ่งรวงก็มีอยู่12 ช่อนะครับ แต่ละช่อมีประมาณ12 เมล็ด13 เมล็ดแล้วแต่นะครับเฉลี่ยนับแล้วนะครับประมาณ200นะครับประมาณ200บวกลบ10นะครับ บวกลบ10เพราะว่าเราสุ่มๆมาจากรวงข้าวที่อยู่ใกล้มือที่สุดนะครับ รวงข้าวที่ใกล้มือที่สุดเอามาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ทำพิธีตากข้าวนะครับ โซนฝั่งทิศตะวันตกหน้าบ้านนะครับก็จะมีแดดส่อง เราจะตากข้าวได้ดีนะฮะ ช่วงเช้าฝั่งทิศตะวันออกนะครับก็จะมีแดดส่องก็จะตากข้าวได้ดีฝนตกก็ ดึงตะข่ายนะครับ ดึงตะข่ายเข้าบ้านได้ทันทีนะครับไม่มีถูกฝนไม่มีน้ำค้างตอนค่ำคืนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงตากข้าวย่อมๆของบ้านนะครับแล้วก็ จะเป็นที่ ให้บริการของลุงป้าน้าอาด้วยเพราะว่าลุงป้าน้าอาก็ไม่มีที่ตากนะครับก็คงจะได้มาตากที่นี่แหละนะครับ ยังมีอีกหลายไร่นะครับที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ ในส่วนของผมเหลือประมาณ2 ไร่นะครับที่ยังไม่ได้เกี่ยว อันนี้ก็เป็นผลิตผลที่ทำ นะครับจากน้ำพักน้ำแรงของ สองคนกับแฟนนะครับแล้วก็มีลูกมาช่วยบ้างในบางโอกาสนะครับ ขากลับเส้นทางแล้วก็ไม่ติดภารกิจ การเรียนนะครับก็จะรับกลับบ้านโดยก็ได้ช่วยบ้างนะครับวันนี้มาเก็บเกี่ยว นะครับก็อีกประมาณสัก1 อาทิตย์นะครับก็จะ กลับขึ้นไปนะครับ เก็บใส่กระสอบแล้วก็ เอาขึ้นเล้านะครับไม่ขายนะครับ จะถูกจะแพงก็ไม่ขายเอาเป็นผลงานไว้ก่อนนะครับเอาไว้เป็นผลิตภัณฑ์ครัวเรือนนะครับไว้ฝาก ญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเกษตรกรรมครัวเรือนนะครับไม่ใช่อุตสาหกรรมนะครับเป็นกสิกรรมครัวเรือนนะทำนา นะครับ ในวันหยุดนะครับทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็เดินทางกลับ มาทำงานต่อเข้าห้องสี่เหลี่ยมนะครับ ก่อนจะกลับไปสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ยิ่งใหญ่นะครับ เดินไปไหนก็มีแต่ของกินนะครับ ไม่ต้องจ่ายสตังค์ เดินเดินไปท้องไร่ปลายนานะครับ มีหน่อไม้ มีเห็ด มีปลา มีหอย มีกุ้งนะครับ ไม่ต้องจ่ายสตังค์ครับ ถือตะกร้ากับจอบกับเสียมมีดไป มีของกินกลับมาตลอดนะครับ ไม่ได้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว นะครับ กลางคืนก็นอนดูเดือนดูดาว ท้องฟ้าแจ่มใสสบายอากาศเย็นนะครับ แอร์มีก็ไม่ต้องเปิดนะครับ สบาย เปิดวอร์มเครื่องนิดๆหน่อยๆกลางวันวันละชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ มุมซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ข้างบ้านโรงจอดรถก็ในช่วงฤดูเกี่ยวข้าวก็ จะกลายเป็น
ชื้น เสีย
โรงตากข้าว ย่อมๆนะครับ อันนี้ก็ เป็น
ผลไม้มาบ่มนั่นแหละ
ผลพวงจากแนวคิดในการทำนาแบบลดต้นทุนนะครับ เพื่อ ให้กำไรเกิดขึ้นนะครับ โดยไม่ได้จากการขายนะครับ กำไรเกิดขึ้นจากการลดต้นทุนนะครับ ก็อันนี้นำมาเป็นข้อมูลให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่ทำกสิกรรมหรือทำนาในแต่ละปีนะครับ ผมตั้งใจไว้ว่า จะ พยายาม จะเก็บข้อมูลว่าทำนาอย่างไรไม่เป็นหนี้นะครับ ให้เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่สนใจที่ จะได้ นำไปเป็นแบบอย่างนะครับ ถ้าคิดว่าดีก็โอเคนะครับ ทำตามคิดว่าไม่ดีหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับ รับฟังแล้วก็เพื่อปรับปรุงแก้ไข ในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ในแต่ละช่วง ห่างกันประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็จะมาพลิกมากรบใหม่นะครับ มาพลิกมากรบใหม่เกี่ยไปเกี่ยมานะครับ เนื่องจากมีเวลาน้อยนะครับ มีเวลาน้อย มาบ้าน1วันเก็บเกี่ยวข้าวตากข้าวแล้วก็กลับ นะครับ อันนี้เป็น วิถีชีวิตปกตินะครับ ของผมและกับครอบครัวแล้วนะครับ กลับบ้านเดือนละ1ครั้งนะครับ ทำนาเนี่ยเพียงว่าทำทิ้งทำขว้างเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ไปทุกครั้งก็ต้องไปดูแลข้าวเพื่อให้เขาดูแลเรานะครับ เราไปดูแลเขาเพื่อให้เขาดูแลเรานะครับ ตลอดอายุขัยนี่แหละนะครับ มีแรงก็ทำไป นะครับ ก็ ข้อมูลความรู้ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการดู YouTube แรงต่างนะครับ ก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะครับ ให้เข้ากับจริตของตัวเองด้วยแนวคิดของตัวเองว่าทำอย่างนี้ดี ทำอย่างนั้นไม่ดีก็ไม่เอานะครับ แต่ทุกอย่างถือว่าเป็นข้อมูลในการทำนาขอบคุณมากครับ